อ่ะพี่ครับ สวัสดีครับทุกคนก่อน
สวัสดีครับ เราอยู่ที่สถานีรถไฟ
เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันใช่ไหมคะ
ลงไปข้างหน้าไม่ขึ้นรถไฟครับ
โอเค ไปทางนู้น let's go ไปเล
Let's go ไป
ย ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟนี่นะคะ อยู่ที่วารินสถานีรถไฟอุบลนะคะ พาน้องมาน้องอยากดูรถไฟใช่ไหมลูก
ผมอยากขึ้นรถไฟครับ
โอเค
สวัสดีครับทุกคนอยู่ที่สถานีรถไฟ
สวยไหมลูก
สวยฮะ
น้องไม่เด็ดดอกไม้นะคะ สถานีรถไฟอุบลใช่ไหมคะ ไป
สถานีรถไฟอุบลครับ
มาเดินชมรถไฟฝั่งนี้กันเลยลูกมาข้างหน้ากันนะคะ นี่ น้องเคยมาแล้วตอนหนูเป็นเด็กไง อันนี้แม่พามาอีกรอบนึง
มามี่จะพามาขึ้นรถไฟเหรอ
ใช่ เดี๋ยวน้องไปยืนตรงนั้นเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้ โอเค มาหันมาลูกหันมา แล้วก็เดินตามแบบนี้มา
ช่วยมีเรื่องเก่ง
พอครับ ถ่ายยัง ถ่ายยัง